Love Amor I Mohabbat Liebe และอีกมากมายหลายภาษาที่แปลว่ารัก รักพ่อ รักแม่ รักพี่ รักน้อง รักเพื่อน รักแฟน รักผัว รักเมีย รักหมา รักแมว รักองค์กร รักชาติ เรารักนู่นนั่นนี่มาตลอดชีวิต ทำไมเรารักได้เยอะขนาดนี้ ทำไมความรักถึงเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ คำว่ารักในประวัติศาสตร์มนุษย์เนี่ยใช้กันมานานเป็นพันปีแล้วครับ เอาจริงๆเราก็ควรจะคุ้นเคยกับมันแล้วป่ะ แต่มันก็ด้านเป็นเรื่องที่ซับซ้อนอยู่เสมอ เข้าใจมันไม่ได้ไม่เคลียร์สักที ความหมายตามพจนานุกรมที่มีเนี่ยก็ไม่เคยพอ แต่ละคนก็มีนิยามความหมายตามประสบการณ์ของตัวเองไปอีก แต่อย่างน้อยๆนะครับ ตามทฤษฎีที่ชื่อว่า Theory of Love as Story เนี่ยก็บอกว่ามีนิยามความรักเป็นเรื่องราวตั้ง 26 แบบ ยกตัวอย่างเช่น addiction รักแบบเสพติด ติดคนหนึ่งเอามากๆ Collection มองว่าเป็นของสะสมที่ต้องเติมให้ครบชุด Cookbook เป็นสูตรอาหารที่ต้องทำตามขั้นตอนเสมอ History รักเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์แบบที่ประสบการณ์ใดๆไม่อาจถูกลบเลือนไปได้ Mystery รักเป็นเรื่องลึกลับ คนอื่นเนี่ยอย่ามารู้เรื่องของฉันให้มากนัก หรือไปจนกระทั่ง War รักเปรียบเสมือนสงคราม เป็นการต่อสู้ไม่รู้จบ เป็นไง เปิดมาก็ปวดหัวแล้วใช่ไหมครับ แล้วนี่แค่ทฤษฎีเดียวที่ถอดรหัสจากวรรณกรรมอเมริกันเท่านั้นนะครับ พอรักมันหลากหลายขนาดนี้จะคุยกันทีก็ยาก เพื่อจะคุยกันรอบนี้ให้ตรงกันมากขึ้นอีกสักหน่อย ลองไปดูจากองค์ประกอบของรักแทนดีกว่าครับ ตามทฤษฎีที่ชื่อ Triangular Theory of Love บอกว่ารักเนี่ยต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อย 2 ใน 3 องค์ประกอบนี้คือ 1. Intimacy ความรู้สึกผูกพันใกล้ชิด 2. Passion แรงกระตุ้นแบบโรแมนติก ความเสน่หาแรงดึงดูดทางเพศ รวมไปถึงการเอากันด้วยนะ และ 3. Commitment หรือ Decision ข้อผูกมัดต่างๆ หรือการตัดสินใจว่าจะรักแล้วนะ แบบนี้ครับ เอาล่ะ เข้าใจตรงกันมากขึ้นแล้วยังไงก็ตาม เวลาพูดเรื่องความรักเนี่ย มันอยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกห่วงใย แล้วมันก็นำไปสู่เรื่องราวอีกมากมาย ให้เราชื่นชมพลังของความรักกันมาตลอด คำถามก็คือ จริงๆ แล้วความรักมันดีได้ยังไงอะ อย่างแรกในทางวิทยาศาสตร์ครับ ความรักมันทำให้เรามีความสุข อะไรพวกนี้เป็นเรื่องของฮอร์โมนล้วนๆครับ คือเมื่อเราประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบที่เกี่ยวข้องกับความรักเนี่ย ร่างกายก็จะหลั่งโดพามีน ซึ่งไปกระตุ้นสมองให้เรารู้สึกมีความสุข และในช่วงเวลาแรกๆ ระดับเซโรโทนินก็จะลดลง ทำให้เรายับยั้งชั่งใจน้อยลง เป็นช่วงที่หลงไหลในความรักแบบหัวปักหัวปั๊มหรือที่บางคนเรียกว่าช่วงโปรโมชั่นนั่นแหละครับ และถ้าความรักนั้นดำเนินต่อเนื่องไปอีกสักหน่อย เซโรโทนินเนี่ยจะกลับมาระดับปกติ และตามมาด้วยการเพิ่มขึ้นของออกซิโทซิน อันเนี้ยช่วยสร้างพันธะสร้างความผูกพัน แต่นอกจากนั้นมันยังช่วยเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ลดแนวโน้มในการเกิดปัญหาหลอดเลือดสมอง หัวใจวาย และมีอัตราการรอดจากการผ่าตัดและมะเร็งมากขึ้นด้วย พูดอีกแบบก็คือในอย่างที่2ในทางวิทยาศาสตร์ ความรักมันทำให้เราอายุยืนยาวขึ้นได้ครับ Fun Fact ความรักกับฮอร์โมนแบบนี้มันดูเป็นเรื่อง monogamy พอสมควร แบบต้องมีคู่เดียวครองคู่กันไปยาวๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วสัตว์บนโลกนี้เป็น monogamy แค่ 5% เอง ความรักในแง่นี้จึงอาจไม่ใช่เรื่องธรรมชาติแบบนั้น แล้วเราก็ไม่อาจเสอะไปรับรู้ได้ด้วยว่าสัตว์อื่นๆเขามีความรักแบบที่เรามีหรือเปล่า ทำได้มากสุดเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ทำได้แค่เทียบเคียงพฤติกรรมและการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนไอ้พวกที่ว่าไปนั่นแหละครับ ก็เลยมีการพบว่าเวลาน้องหมามองหน้าสบตาเราก็จะมีการหลั่งออกซิโทซินออกมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันอยากสร้างสายสัมพันธ์อันดีกับเรา หรือเป็นแค่กลไกที่ทำให้มันรู้สึกสบายใจที่ต้องอยู่กับเรา อันนี้ก็ไม่รู้ได้นะครับ แต่ไอการหลั่งออกซิโทซินลักษณะเดียวกันแบบนี้ในคนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่เรามีเพศสัมพันธ์ ถ้าจะคิดเล่นๆนะครับ ก็คือเวลาน้องหมามองหน้าเราเนี่ย มันอาจจะรู้สึกเหมือนเวลาเรากำลัง เอากันอยู่ ใช่ น้องหมามองหน้าเรา แต่รู้สึกเหมือนตอนเรากำลังเอาอยู่ กลับมาที่เรื่องความรักมันดีได้ยังไงกันครับ ถ้าจะอธิบายผ่านวิทยาศาสตร์อย่างเดียวก็ดูจะแข็งทื่อเสียเหลือเกิน เหมือนตัวเราเองไม่ใช่ตัวแปรใดๆเลย แต่จริงๆแล้วความรักยังดีอีกมากทั้งในด้าน เศรษฐกิจ การเมือง และสังคมครับ มาเริ่มกันด้วยเรื่อง เศรษฐกิจครับ ในทางเศรษฐศาสตร์ความรักและพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องสามารถถูกอธิบายเป็นเรื่อง price of love หรือราคาของความรักได้ครับทำนองว่าการหาคู่ก็เหมือนการวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายและผลประโยชน์ที่จะได้รับ และนั่นก็ทำให้ไม่ใช่ทุกคนจะได้ผลลัพธ์ตามที่หวังไว้ การหาคู่ก็เลยเป็นการคัดสรรให้ตัวเองได้ประโยชน์สูงสุด อาจจะดูโรแมนติกน้อยหน่อยแต่ก็จับต้องได้ดีนะครับแบบนี้ ในอีกทางหนึ่งความรักมันทำให้เงื่อนไขทางเศรษฐกิจทำงานน้อยลงครับ โดยเฉพาะถ้ารักครั้งนั้นมันสำคัญมากๆ อย่างเช่น รักมากจนอยากจะแต่งงานมากๆ แม้จะต้องเสียเงินเยอะขึ้นก็ตาม พูดอีกแบบก็คือมันทำให้เรากล้าเสี่ยงทางเศรษฐกิจมากขึ้นครับ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจส่วนบุคคลแล้ว ความรักยังส่งผลต่อเศรษฐกิจระดับมหภาคด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักที่ทำให้เกิดการแต่งงาน เลยทำให้มีสมาชิกใหม่ในสังคม และก็ยังมีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากขึ้นทำให้โอกาสรอดของมนุษย์ก็มีมากขึ้นตามไปด้วย หรือจะเป็นเรื่องความรักที่พ่อแม่มีต่อลูกที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจมหภาคล่มสลายได้ยากขึ้น คราวหลังถ้ามีความรักแล้วโดนคนตั้งคำถามก็บอกเขาไปเลยครับว่า เรากำลังทำเพื่อเศรษฐกิจมหภาคอยู่ เป็นไง เท่ปะ ใครเขาจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองก็เรื่องของเขานะครับ แต่ว่าความรักเนี่ยเกี่ยวกับการเมือง <laughs> อะไรอะไรมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองหมดเลยครับ โดยเฉพาะเมื่อเราไม่ลืมว่าการเมืองคือความสัมพันธ์เชิงอำนาจ และการบริหารจัดการมัน ในกรณีของความรักเนี่ยมันไม่ใช่แค่การรักตัวเอง แต่มันเกี่ยวข้องกับคนอื่น เพราะความรักมันเป็นเรื่องปฏิสัมพันธ์ มันก็จะมีพลังของแต่ละฝ่ายใช่ไหมครับ ที่จะมีอิทธิพลต่ออีกฝ่ายหนึ่งทำให้จะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ หรือให้สนับสนุนหรือไม่สนับสนุนในกิจกรรมต่างๆ ก็ได้ เหมือนตอนคุยกับแฟนว่าเฮ้ยเธอเย็นนี้กินอะไรดี แล้วก็ตามด้วยบทสนทนาข้อเสนอและการต่อรองกันยืดยาวเลยครับ <laughs> การตอบว่ากินอะไรก็ได้เนี่ยไม่เคยมีอยู่จริงเลย เนี่ย อะไรแบบนี้ก็เป็นการเมืองแล้วครับในแง่นี้ ความรักยังไปเกี่ยวกับการเมืองตั้งแต่เรื่องการเลือกความสนใจทางเพศ เพราะมันกำหนดบทบาทเราตามเงื่อนไขต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องข้อตกลงในความสัมพันธ์เนี่ยก็เป็นเรื่องการเมืองนะครับ เพราะว่าข้อตกลงในความสัมพันธ์ในภาพใหญ่ของรัฐรัฐหนึ่งก็คือกฎหมาย แล้วใครออกกฎหมาย สภาไงครับ นอกจากนั้นเฮนรี่แบร์สันและชาร์คมาริเทนนักปรัชญายังบอกอีกว่า ความรักสามารถเป็นพลังกระตุ้นประชาธิปไตยได้อีกด้วย ถ้ารักนั้นประกอบไปด้วยความมีศักดิ์ศรี ความเป็นเพื่อนบ้านที่ช่วยเหลือกัน และการเคารพซึ่งกันและกัน เป็นไง ทีนี้ถ้ามีความรักแบบนี้ก็บอกคนอื่นได้ว่ากำลังทำเพื่อขับเคลื่อนการเมืองแบบประชาธิปไตย งอ ไปต่อกันที่ความรักมันดียังไงในด้านสังคมครับ แม้ว่าความรักจะดูเป็นเรื่องส่วนบุคคล เพราะเราต่างนิยามความรักของตัวเองกันได้ แต่มันก็ไม่ได้ส่วนตัวขนาดนั้นหรอกครับ ในทางสังคมศาสตร์มองว่าความรักเนี่ยเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดจากร่างกายจริงแบบที่วิทยาศาสตร์บอก แต่มันก็ไม่ได้แยกขาดไปจากภูมิหลังทางสังคม นั่นจึงทำให้ความรักช่วยยืนยันว่า ผู้คนและกลุ่มคนนั้นหลากหลายมากๆ ไม่ได้เหมือนกันไปซะหมด ตัวอย่างกว้างๆแบบที่มีคนเคยทำการศึกษาไว้ก็เช่น ประเทศที่มีวัฒนธรรมแบบปัจเจกบุคคล เช่น สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย แคนาดา และประเทศในยุโรปเหนือและยุโรปตะวันตก คนมักให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ส่วนบุคคล และผลประโยชน์ของครอบครัวที่ใกล้ชิด ก็เลยมักมีอิสระและตัดสินใจด้วยตนเองในเรื่องความรัก ส่วนประเทศที่มีวัฒนธรรมแบบสังคมพึ่งพา เช่น จีน หลาย ๆ ประเทศในแอฟริกาและละตินอเมริกา กรีซ อิตาลีตอนใต้ และหมู่เกาะแปซิฟิก สังคมแบบนี้มักทำให้คนมีแรงจูงใจเพื่อทำผลประโยชน์ให้กับกลุ่ม มีความภักดีต่อกลุ่ม พวกเขาสนับสนุนการพึ่งพาซึ่งกันและกัน และแนะนำว่าการตัดสินใจของกลุ่มมีความสำคัญมากกว่าการตัดสินใจของแต่ละคน รวมทั้งเรื่องความรักด้วยเช่นกัน อะไรแบบนี้ทำให้ประสบการณ์ความรักโรแมนติกเป็นเรื่องปกติมากในประเทศสมัยใหม่ที่มีวัฒนธรรมแบบปัจเจกชน ส่วนความรักโรแมนติกจะถูกให้คุณค่าน้อยกว่าพออยู่ในประเทศแบบสังคมพึ่งพาที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นหลัก หรือถ้าแค่นี้ยังเห็นความหลากหลายไม่พอมีตัวอย่างที่สุดโต่งอีกครับ อย่างงานชิ้นหนึ่งของ BBC ที่เล่าถึงกรณีของชาวมาไซ ในงานชิ้นนี้บอกว่านิยามคำว่ารักของชาวมาไซเนี่ยคือเซ็กส์ไม่มีการหอมหรือจูบแบบโรแมนติกตามที่เรามักจะนึกถึงกัน ถ้าเป็นสามีภรรยากันก็คือมีแต่เรื่องเซ็กส์อย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้เอาไอ้เรื่องความรู้สึกมาเกี่ยวข้องเลยทำให้สามารถมีภรรยาได้หลายคน ภรรยาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะสามีก็ทำนู่นทำนี่ให้เท่า ๆกันทุกคน คนที่ไปสำรวจเรื่องนี้ยังบอกอีกว่า เหมือนว่าเผ่านี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความผูกพันหรือการผูกมัดอะไรเลย ซึ่งกรณีนี้เนี่ยจะจริงแค่ไหนหรือว่าเราเข้าใจผิดอะไรก็ลองไปตามหาตามอ่านข้อถกเถียงอื่นๆในโลกมนุษยวิทยาดูกันได้นะครับ ความรักไม่เพียงแต่ทำให้เราเห็นความหลากหลาย ความแตกต่างของผู้คน แต่ในทางสังคมศาสตร์ก็ยังพบว่าเมื่อรักเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และส่งผลต่อการใช้ชีวิตของคนด้วย อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ จึงส่งผลให้สังคมมีพลวัตครับ ในบทความ An Evolutionary Sociology of Love บอกว่ารักเนี่ยมันเป็นคำอธิบายทางวัฒนธรรมของเรื่องเซ็กส์ครับ ซึ่งทำให้คนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ระหว่างกัน และก็รักไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นกับคนในระดับเดียวกันก็ได้ เช่น พ่อแม่ก็รักลูกได้ หากมองแบบนี้รักจึงเป็นการแสดงออกถึงหลักการร่วมมือกันในวิวัฒนาการทางสังคมและวัฒนธรรม เป็นการทำให้เป้าหมายที่มีร่วมกันสำเร็จได้ โดยอาจจะช่วยกันทำให้แต่ละคนค้นพบศักยภาพของตนเอง และช่วยกันทำให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้น ดังนั้นรักจึงเป็นคำตอบว่าทำไมคนถึงมีชีวิตอยู่ทางสังคม เพราะรักทำให้คนรู้สึกมีชีวิต และทำให้คนค้นพบศักยภาพของตนเองได้ เชี่ย พูดแบบโรแมนติกโรแมนติกหน่อยก็คือ ความรักเนี่ยมันทำให้คนมีชีวิตอยู่เพื่อค้นพบศักยภาพของตัวเอง ในการอยู่ร่วมกับคนอื่นน่ะ บ้าไปแล้วทำไมความรักมันดีได้ขนาดนี้ ทั้งทำให้มีความสุข มีชีวิตยืนยาวทำให้เราเป็นกลไกสำคัญทางเศรษฐกิจ ให้เราสร้างข้อตกลงในการอยู่ร่วมกัน และขับเคลื่อนชีวิตทางสังคมของเราอยู่เสมอ แต่เพราะมันดีเหลือเกินเนี่ยแหละครับ ก็ทำให้คนทำสิ่งต่างๆ ไปได้เหนือความคาดหมาย เหมือนกับที่โทมัสฮอบส์บอกว่าความรักคือพลัง สิ่งใดๆก็ย่อมเป็นไปได้ในความรัก เช่นเดียวกันกับในสงคราม ตลอดประวัติศาสตร์หรือแม้กระทั่งในหน้าหนังสือพิมพ์เราได้รับรู้ว่ามีคดีฆาตกรรมต่างๆ ทั่วโลกที่มีสาเหตุมาจากความหึงหวงและความรัก เบาลงมาหน่อย แต่ทรมานหัวใจไม่แพ้กันก็เป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวบุคคลอันเป็นที่รักไว้ หรือข่าวในไทยที่เราเจอกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นครูที่ตีนักเรียนเพราะความรัก หรือพ่อแม่ที่ทำร้ายลูกเพราะความรัก หรือในประวัติศาสตร์สยามเองก็มีเรื่องของหม่อมเจ้าหญิงเนี่ยที่เคยรักกันกับไพร่และสามัญชน จนต้องขายตัวเองไปเป็นทาสสุดท้ายก็ต้องถูกถอดยศออก ทั้งหมดนี้ถูกกระทำในนามของความรัก สิ่งที่เราเพิ่งคุยกันไปว่าดีนักดีหนานั่นแหละครับ ความรักเป็นสิ่งสวยงามและหอมหวานเสมอในประวัติศาสตร์มนุษย์ เพราะว่าอย่างน้อยๆ มันเปิดโอกาสให้เราได้มีอิสระในการนิยามความหมายของมันด้วยตัวเอง แต่หลายๆ ครั้งในประวัติศาสตร์เมื่อใดก็ตามที่นิยามรักของใครทำงานมากเกิน โดยไม่ปรึกษาคนอื่น หลงลืมไปว่ารักเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเราแต่เพียงผู้เดียว ใช้นิยามของตัวเองฝ่ายเดียวบังคับให้คนอื่นรักตามแบบตน ก็มักจะมีปัญหาตามมาเสมอ ถ้าเราถอยออกมามองความรักสักหน่อย มองว่ามันเป็นเรื่องที่จับต้องได้มากขึ้น มองว่ามันยึดโยงอยู่กับทั้งวิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจ การเมืองและสังคม และเข้าใจว่าความหลากหลายของนิยามต่างๆ มีเป้าหมาย มีหน้าที่ของมันเอง ก็น่าจะดีอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ หวังว่าหลายๆ คนคงได้คำอธิบายใหม่ๆ เท่ๆ ไว้ใช้พูดถึงความรักนะครับ ส่วนใครที่สนใจเรื่องความรักแบบที่ไม่ใช่ผัวเดียวเมียเดียวก็ไปตามดูได้ใน Why is it bad หรือสนใจเรื่องความรักชาติก็ให้ดูในอีกตอนของ Why is it good ครับ ส่วนใครที่คิดว่ารักออกแบบไม่ได้ก็ไปดู O Negative ไงเก่าจัด แล้วไปพบกับเรื่องราวของสิ่งดีๆอื่นๆ ได้กับ Why is it good ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe แล้วพูดคุยกันต่อได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ รักทุกคนที่ดูและจะรักมากขึ้นถ้าชวนคนอื่นดูต่อ อีอีเจอกันครับผม เอ้ย เอาใจไปเลย นี่ ไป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  กลับมาที่นี่เนี่ยมี <laughs> เฮียขอโทษ แล้วนี่แค่ทฤษฎีเดียวที่อธิบายผ่านวรรณกรรม อเมริกันเท่านั้นนะครับอีเวน
เท่ปะคัทหนึ่ง